สวัสดีครับคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 15 ธันวาคมนะครับ สำหรับวันนี้ YouTube ช่องคนรักบอนสีก็จะมีไม้มาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ YouTube ช่องคนรักบอนสีด้วยนะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆมาแบ่งปันไม้กันอยู่เรื่อยๆนะครับ จัดส่งค่าจัดส่งเหมาๆทางไปรษณีย์ไทย 50 บาท ถ้าเป็นบวกเพิ่มปลายทางก็ 70 บาทนะครับสำหรับคนพร้อมปลายทางนะครับ สามารถแคปรูปแอดไลน์มาดูต้นไม้ได้ที่เบอร์ 0628180756 นะครับ สามารถมาดูต้นไม้กันได้นะครับ วันนี้เรามาเริ่มต้นแรกกันเลยนะครับ ต้นแรกจะเป็นพุทธคุณครับหน้าสวยๆเลยนะครับต้นนี้นี่ พุทธคุณหน้าสวยผมแบ่งให้ราคาพิเศษเอาไป290 บาทนะครับนี่ครับต้นนี้ครับสวยครับ ล้นกระถาง4แล้วนะครับ มาด้านนี้ก็จะเป็นลูกไม้เหลืองส้มนะครับนี่ครับ ลูกไม้เหลืองส้มต้นนี้สวยมากเอาไป100 บาทนะครับนี่ครับ ด้านนี้จะเป็นสาวสายไหมสวยๆเลย ด่างสวยๆเอาไป150 บาทนะครับนี่ ก็ด้านนี้ก็จะเป็น กาคาบพริกนะครับ กาคาบพริกสวยๆเอาไป150 บาทนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นทศกัณฐ์หน้าทองนะครับ ทศกัณฐ์หน้าทองเอาไป150 บาทนะครับต้นนี้ ให้ราคาพิเศษ ส่วนต้นนี้จะเป็นนพรัตน์จรัสแสงไซส์โตนะครับล้นกระถาง 5.5 ไปลงกระถาง 6 หรือ 8 ได้เลยนะครับ ต้นนี้ด่างสวยเอาไป450 บาทนะครับ ให้ราคาเบา สำหรับต้นนี้ก็จะเป็น อึ่งกาบนะครับอึ่งกาบให้ไปพิเศษเอาไป100 บาทนะครับอึ่งกาบ ส่วนต้นนี้จะเป็นเกสรพรหมลินสวยๆเลยนะครับนี่ต้นนี้ เกสรพรหมลินต้นนี้เอาไป250 บาทนะครับนี่ต้นนี้ไส้แดงสวยมากครับต้นนี้ ด้านนี้จะเป็นแม่ฟ้าหลวงล้นกระถาง4แล้วนะครับต้นนี้สวย เอาไป100 บาทนะครับต้นนี้ ส่วนด้านใดต้นนี้จะเป็นเกาะเกร็ดแผลงครับต้นนี้สวยๆเลยผมแบ่งให้พิเศษเอาไป100 บาทนะครับนี่ ให้ราคาโปรไปเลย ส่วนต้นนี้จะเป็นสยบปัตตภีนี่สยบปัตตภีสวยๆเลยต้นนี้ เอาไป150 บาทนะครับต้นนี้สวยมากครับต้นนี้ จะมาด้านในนี้จะเป็นมาดนพคุณสวยๆเลยครับต้นนี้สวยมากล้นกระถาง4นะครับ ให้พิเศษเอาไป100 บาทนะครับต้นนี้ แล้วก็จะมีต้นนี้นะครับต้นนี้เขาจะเป็นปีศาจแดงแผลงครับต้นนี้สวยมาก ครับดูครับก็จะเป็นด่างมิ้นด่างต้นนี้เปิดมาด่างทองสวยเลยครับต้นนี้ ปีศาจแดงแผลงต้นนี้แบ่งอยู่300 บาทนะครับต้นนี้ ไม้สวยอีกตัวที่น่าเก็บนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ด้านนี้กันต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีไม้ฟอร์มแม่พันธุ์มาแบ่งปันกันนะครับ ด้านในนี้จะเป็น Heartbeat นะครับ Heartbeat อยู่ในกระถาง4สวยๆเลยหน้าสวยๆเอาไป350 บาทนะครับนี่ ต้นนี้จะเป็นเกาะเกร็ดแผงครับไซส์นี้ครับไซส์เล็กประมาณนี้ ผมขอคนรับได้นะครับก็ประมาณ2ใบ ต้นนี้ให้ไปพิเศษเอาไป70 บาทนะครับ ต้นนี้จะเป็นดาราประกายแสงไซส์เล็กนะครับนี่2ใบกับ1หลอดป้ายสวยเลยครับต้นนี้ ผมให้ไป70 บาทมีแบ่งให้2กระถางครับ นี่ครับดาราประกายแสง ไปกระถางละ70 บาท ส่วนกระถางนี้จะเป็นปีศาจแดงครับนี่ครับ จะเป็นออกด่างแดงๆด่างส้มๆนะครับต้นนี้สวยไป100 บาทนะครับต้นนี้ ด้านในจะเป็นตีใหญ่ไซส์กระถาง4ครับนี่ครับ3ใบประมาณนี้ขอคนรับได้นะครับ ไปกระถางละ50 บาทครับนี่ครับตีใหญ่นะครับต้นนี้ แล้วก็นี่อีกหนึ่งกระถางก็จะเป็น9แต้มไซส์เล็ก ก็มีอยู่ใบเดียวครับอีกหลอดกำลังใกล้แล้วครับ ผมขอคนรับได้นะครับ9แต้มต้นนี้แต่สวยมากเลยครับต้นนี้ เอาไป100 บาทนะครับผมขอคนรับได้นะครับต้นนี้ ด้านในจะเป็นซันชาย ซันชายไป100 บาทนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านนี้กันต่อนะครับ ด้านนี้จะเป็นแม่พันธุ์นะครับชุดแม่พันธุ์จะเป็นไซส์ใหญ่เกาะเกร็ดแผงแม่พันธุ์ครับต้นนี้แบ่งอยู่ เอาไป200 บาทนะครับต้นนี้แล้วก็จะมีนางเลื่อมลายวันไซส์ใหญ่ เขาล้นกระถาง4มากแล้วเอาไปลงกระถาง8ได้เลยนะครับชุดนี้มีมาแบ่ง2กระถางเอาไปกระถางละ100 บาทนะครับชุดนี้ แล้วก็จะมี9แต้มนะครับ9แต้มแบบสวยๆไซส์โตๆนะครับเป็นฟอร์มแม่พันธุ์นะครับ9แต้มต้นนี้แบ่งอยู่200 บาทนะครับไซส์ใหญ่นะครับนี่ครับ9แต้ม สวยมากครับและด้านนี้ก็จะเป็นแสงทองคำไซส์ใหญ่ เขาไปสามารถไปลงกระถาง8ได้เลยเอาไปกระถางละ100 บาท ส่วนนี้จะเป็นมณีจันทร์เขาจะมีหน่อน่าจะเป็น1หน่อแล้วครับมาแล้ว ไซส์ใหญ่นะครับ อาจจะมีหัวมีเขี้ยวแล้วด้วยเพราะเขามีหน่อขึ้นมาหน่อหนึ่ง ไซส์ใหญ่สวยต้นนี้ผมแบ่งอยู่250 บาทครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านนี้กันต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นแม่ของเศรษฐีบ้านนอกครับที่ผมได้มาโอ้ต้นนี้สวยมากจริงๆเขาจะมีด่างเหลืองเข้าด้วยครับนี่ครับ แยกหน่อมา1ต้นนี่ครับ มีมาแบ่งให้หน่อเล็กแต่แจ๋วมากครับต้นนี้ครบสีเลยครับมีทั้งแดงทั้งเหลืองทั้งขาว เป็นไม้แยกหน่อนะครับเศรษฐีบ้านนอกต้นนี้แบ่งอยู่ให้พิเศษเอาไป400 บาทนะครับต้นนี้ นี่ครับต้นแม่สวยมากจริงๆครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นมินเนี่ยน มินเนี่ยนให้แบบลุ้นๆ แต่มีติดด่างติดป้ายมานะครับนี่เอาไป200 บาทนะครับมินเนี่ยน ตัวนี้ก็จะเป็นสีสวาด สีสวาดไลน์นี้พิเศษให้ไป80 บาทพอนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นแวววิเชียรแผงกาบนะครับ แวววิเชียรแผงกาบผมแบ่งให้ราคาพิเศษเอาไป350 บาทนะครับนี่ครับ เป็นไม้สวยอีกตัวนะที่น่าเก็บเป็นไม้ม่วงเลยนะครับ ด้านนี้จะเป็นโรสแผงเอาไป150 บาทครับโรสแผง นี่ครับด้านในก็จะเป็นปีศาจแดงสวยๆเลยต้นนี้สวยมากเอาไป150 บาทนะครับนี่ ด้านนี้จะเป็นจันทรเทพบุตรให้พิเศษเอาไป50 บาทนะครับ แล้วก็ต้นนี้จะเป็น9แต้มสวยๆเลยด่างเหลืองเอาไปพิเศษให้ไป50 บาท แล้วก็จะเป็นเท้าทองอินสวยๆเลย เอาไป50 บาทครับต้นนี้นี่เดี๋ยวเราไปดูด้านนี้กันต่อครับ จะเป็นฟอร์มแม่พันธุ์ที่สวยนะครับแล้วก็ไซส์เล็กๆมาแบ่งปันกันนะครับ นี่ครับแม่ปันด้านนี้ก็จะเป็นพวกวังพิกุลนะครับนี่ครับวังพิกุลไซส์ใหญ่ เอาไปกระถางละ500 บาทครับวังพิกุลไซส์ใหญ่ นี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นไก่สองแคว เป็นไม้จำนวนน้อยอีกตัวที่น่าเก็บนะครับผมมาแบ่งให้2กระถาง ไก่สองแควเขาจะเป็นไก่ด่างเอาไปกระถางละ200 บาทครับนี่กระถางที่1ต้นนี้กระถางที่2ครับไก่สองแควนี่ครับ ต้นนี้จะเป็นทรัพย์มหาศาลสวยมากครับต้นนี้ด่างทองมาเลยใบใหม่ ก็จะเป็นไม้ที่สวยนะครับด่างโหสวยมาก ต้นนี้แบ่งพิเศษให้เอาไป150 บาทครับ ทรัพย์มหาศาลนะครับนี่ ด้านนี้จะเป็นเกาะเกร็ดไซส์โตๆสวยๆเอาไปลงกระถาง8ได้เลย ต้นนี้แบ่งพิเศษให้ไป80 บาท ด้านนี้จะเป็นเพชรจอมทองเอาไป100 บาทนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นทองหล่อไซส์สวยๆสามารถเอาไปลงกระถาง6ได้เลยนะครับชุดนี้เป็นไม้ไซส์โตนะครับ ทองหล่อผมแบ่งให้กระถางละ250 บาทครับนี่กระถางที่1นะครับ นี่จะเป็นกระถางที่2เปิดหน้ามาสวยมากครับ เป็นไม้ที่ทำยากอีกตัวนะครับ ไปกระถางละ250 บาทนะครับนี่ ส่วนมาด้านนี้ก็จะเป็นไผ่สีสุกที่หน้าเข้มๆหน้าสวยมากครับ เขาจะกัดชมพูมาสวยมากชุดนี้ผมคัดมาได้นิดหน่อยนะครับ แบ่งให้อยู่กระถางละ150 บาทนะครับ ไผ่สีสุกนี่กระถางที่1นี่กระถางที่2ครับ แล้วก็นี่กระถางที่3แต่เป็นไม้ที่สวยทุกกระถางเลยครับชุดนี้ แล้วก็จะเป็น Sunset Sky สวยๆเลย Sunset Sky แบ่งอยู่350 บาทครับนี่ครับ นี่แล้วก็จะมีต้นนี้อีกหนึ่งกระถาง Sunset Sky หน้าสวยๆไปกระถางละ350 บาทนะครับนี่ ส่วนด้านนี้ผมจะมี นี่ครับคัดหน้ามาสวยๆเลยต้นนี้จะเป็นทองล้นฟ้าที่หน้าสวยมากครับ เขาจะออกเหลืองออกม่วงแล้วครับใกล้จะออกม่วงแล้วต้นนี้ นี่ครับทองล้นฟ้าเขาจะมาเป็นไม้ฝักเดียวกับมอนทะเล่นะครับนี่ครับ ต้นนี้แบ่งพิเศษให้เอาไป250 บาทนะครับต้นนี้สวยมาก แล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็นขอแนะนำครับแสงจันทร์นะครับนี่ครับ เขาติดด่างครับนี่ครับต้นนี้ ใบใหม่มาได้ลุ้นเลยครับต้นนี้แสงจันทร์ ผมแบ่งให้พิเศษเอาไป450 บาทครับต้นนี้แสงจันทร์นะครับ แล้วก็ต้นนี้จะเป็นเทพกาลเวลาที่เปิดหน้ามาแล้วนะครับสวยมากเอาไปกระถางละ350 บาทนะครับเทพกาลเวลา ส่วนต้นนี้จะเป็นลูกไม้ฮาลาบาลานะครับนี่ครับ แบ่งให้อยู่กระถางละ500 บาทต้นนี้จะเป็นกระถางที่1ครับ ลูกไม้ฮาลาบาลาเอาไป500 บาท แล้วก็ต้นนี้จะเป็นต้นที่สวยมากครับ ฮาลาบาลาต้นนี้ผมให้550 บาทนะครับนี่ครับต้นนี้ ฮาลาบาลานี่ครับเขาจะกัดมาเหมือนต้นนี่ครับ ต้นนี้จะเป็นฮาลาบาลานะครับนี่ครับ ถ้าใครสนใจทักมาสอบถามหลังไมค์ได้นะครับ เป็นฮาลาบาลาแท้นะครับต้นนี้นี่ครับ ต้นนี้จะเป็นลูกไม้ฮาลาบาลาแบ่งอยู่ให้550 บาท เดี๋ยวเราไปดูด้านนี้กันต่อนะครับ ด้านนี้จะเป็นไม้ราคาเบาๆนะครับ ก็จะเป็นไก่เขาชะเมา50 บาทนี่ครับ แล้วก็จะเป็นนี่อันนี้จะเป็นหอคำหลวงผมให้พิเศษ50 บาท แล้วก็จะเป็นรัตนรุ่งเรืองโรจน์ก็ไป50 บาท อันนี้จะเป็นจิวเวลรี่จิวเวลรี่ก็ไป50 บาท ด้านในจะเป็นทุ่งรวงทองให้ไปลุ้นกันต่อนะครับเอาไป50 บาทพอ ต้นนี้จะเป็นลูกไก่ลูกไก่ก็ไป50 บาท แล้วก็จะเป็นลูกไม้ใบหอกต้นนี้สวยครับด่างส้มด่างเหลืองมาเลยไป50 บาท แล้วก็จะเป็นพรพุทธะก็ไป50 บาท นี่ครับด้านนี้จะเป็นธาตุบางแก้วไซส์ใหญ่ไป50 บาท นี่ครับแล้วต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้นี่ครับลูกไม้ด่างสวยๆเลย ลูกไม้ต้นนี้ด่างสวยมากครับนี่เดี๋ยวผมยกให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นลูกไม้ที่สวยมากเอาไป50 บาทพอนะครับ ให้เป็นราคาเบา ดูด้านนี้กันต่อนะ ด้านนี้จะเป็น ลูกไม้ใบหอกสวยๆเลยเอาจะไซส์ใหญ่นะครับเอาไป50 บาทนี่ ก็จะเป็นราศีกรกฎแผงนี่ใบใหม่มาด่างเหลืองเลย ไป50 บาทพอนะครับไซส์ใหญ่นะครับ ก็จะเป็นองคุลิมานกับใจไซส์ใหญ่ๆสวยๆเอาไปตัวนี้ไป80 บาท แล้วก็จะเป็นทองชมพูนุชนะครับนี่ครับ ทองชมพูนุชเอาไป50 บาทให้พิเศษ ก็ลูกไม้ต้นนี้ด่างสวยๆไป50 บาท แล้วจะเป็นทักซิโดก็ไป50 บาท ต้นนี้จะเป็นเมืองนครชุมไซส์ใหญ่ ไป50 บาทพอครับ ส่วนด้านนี้จะมีนี่ครับ เทเวศนฤมิต30 บาทไก่พญาเสือ ไปกระถางละ30 บาทแล้วก็เทราปตี30 บาท สยามนฤมิตก็30 บาทนะครับเทพวิจิตรศิลป์ก็30 บาท แล้วก็นี่จะเป็นเพชรสุวรรณโชติ30 บาท เมืองนครชุมก็30 บาท ต้นนี้เอาไปลูกไม้ก็เป็น30 บาท นี่ครับสำหรับ YouTube ช่องคนรักบอนสีก็จะมีไม้มาแบ่งปันกันประมาณนี้นะครับไลน์นี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ YouTube ช่องคนรักบอนสีด้วยนะครับจะได้มีคลิปใหม่ๆมาแบ่งปันไม้กันอยู่เรื่อยๆนะครับ สามารถแคปรูปมาสอบถามต้นไม้ได้ที่เบอร์ 062-818-0756 นะครับ ค่าจัดส่งเหมาทางไปรษณีย์ไทย50 บาท ถ้าบวกเพิ่มปลายทางก็70 บาทนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ